สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะกับช่องกะเทยไม่เคยขาดทุนเนาะพี่วันนี้ก็อยู่กับเกมนี้แหละสาวถ้ำสาวใจสาวเอยเกมเดิมเกมใจนะเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าแตกยากเหลือเกินนะจะเป็นยังไงไปดูเลยอ่ะเริ่มเลยพี่มา อ่ะเริ่มเลย ยังไงดี bet 50 บาทเริ่มไปเลยวันนี้เรามากับทุน 1,000 นะเงินคงไม่มีแบบไม่มีเงินซื้อ free spin นะพี่นะ แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้มันแตกยากพี่ แตกยากมากงง อ่ะตั้งแต่หมุนมาเนี่ย จาก1,000เนี่ยเหลือ600แล้วยังไม่แบบยังไม่เข้าเลยยังไม่มาเลย ฮู้ ยับ ยับ มาเป็ด100เนี่ยสู้ไปเลย ยังไงดี ลดไหม มาวะ มาว่ะเฮ้ย เอ๊ะอุ้ย อ่ะ ลดไปลดดีกว่า สับขาหลอก สับขาหลอกมันไปเลยมาอีกแล้วว่ะ มันก็เข้าอยู่นะ มันก็มาอยู่นะไม่ใช่ไม่มานะ495 บาทไป50 บาทต่อไปอ่ะเพิ่มเป็น100ไป ไปอย่างเดียวเลยไปอย่างเดียวเลยงง <coughs> โอ๊ย โอ๊ย มา โอ้ยเบ็ดเป็นร้อยมาทีละ10 20 30 60อ่ะอุ้ย ไหลต่อไปเลยคูณ5แล้วไม่ทำไมไม่มา งงอ่ะลดเบ็ดหน่อยไป เพิ่มลดให้มันงงพี่แผนของพี่คือทำให้ชีงงค่ะไปเลยค่ะ เจอแล้วค่ะอีตัวต้นเรื่องอุ้ยน้องแดง น้องแดง น้องแดงมาละ อ่ะมาอุ้ย2,600แล้วนะไปเพิ่มไปเลย เจอมาแล้วค่ะอีตัวต้นเรื่องพี่ อ๋อแต่ scatter ไม่เข้าเลยนะวายก็ไม่ค่อยเข้านะพี่นะ อ่ะ เริ่มแล้วนะลดก่อนเริ่มแล้วมันเริ่มแล้ว มันเริ่มแล้วพี่ โอ้ เอมาว้ายหน้าทองมันเลยหยกทอง ไปม่วงโอ้ม่วงไม่มาเวน อ่ะหมุนต่อไปเลยจ้าหมุนต่อไปเลยจ้ายั่วๆจ้าพี่ หมุนสะบัดเลยอ่ะเพิ่มเบ็ดอีกไป มามาไปไปมามาไปไปอยู่นี่แหละ งงมาก เดินก้าวหน้า2ถอยหลัง3อ่ะ10มาวายไปเลย เจต่อแล้วเนี่ย เขียว วู้ วู้ วู้3,800 3,800อ่ะ ไป กำลังจะบอกว่าเดินหน้าหน้า3ถอย2เมื่อไหร่กูจะถึงเนาะเจอกูเดินกลับหลังเลยค่ะสับขาหลอกเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็อยู่กันที่เดิมนะคะพี่ mega-game.cc เนาะ เข้าไปม่วนไปจอยกันได้นะคะนี่ก็เล่นตามกลุ่ม Lucky All Time เหมือนเดิมซึ่งก็ยังแตกยากอยู่ถ้าแบบไม่ตาม Lucky All Time ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะวันนี้มากับทุน 1,000 บาท ตอนนี้ได้กำไรมาละอยู่ที่ 2,200 เนาะ ยั่วๆเนาะ เละ อ่ะอุ้ยวาย3ตัวเลิศ อ่ะ เนี่ยแล้วก็ชอบแบบมาบ้างไม่มาบ้างมาบ้างไม่มาบ้างสักหน่อยก็มาบ้างไม่มาบ่อย ไม่มาเลย วันก่อนก็เล่นไปเข้าฟรีเกมพี่ไม่จ่ายเลยเริ่มต้นที่คูณ2จบด้วยนี่เลยค่ะคูณ4ยอก ยอก ค่ะ อ่ะบวกเบ็ดไป100 บาทไป นะ นะ หลวงพี่ไปหามัวสีกาในรถนะหลวงพี่นะมันบาปนะไปหาทำนะโอ้ อ่ะ10มา อุ้ยน่ะเห็นไหมพูดพื้นพาปุ๊บเข้าเลย แล้วก็ไม่เข้าอีกเลยโอ้ สาธุอย่าบาปเด้อ ไปเลยพี่ โตเกียวไหมคะเนยกรอบไหมคะพี่เนยกรอบไหมคะ โอ้โห มาให้กูไม่ได้มีกำลังใจเล่นต่อเลยค่ะ10ไป โอ้โหวายมาอยู่ตรงนี้ให้กูทำยังไงเอ่ย ไป ขออยู่ด้วยความหวังก่อนขอลุ้นก่อนอะ กลับมาที่ 2,000 เหมือนเดิมอะอุ้ยเฮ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 ้ยโยโยโยเฮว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 โยยุบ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 โอ้ย เวตะไล เฮ้ยเริ่มแล้วเริ่มหงุดหงิดแล้วอะ ไม่ให้เลยนะไม่ให้เลยนะ ยังไง ฮะเป็นยังไง ฮัลโหล เจ็บคอ โอ้ยอะไรเนี่ยคุณพี่คะคุณพี่คะคุณพี่ค่ะคุณพี่คะคุณพี่ค่ะ เอ้ย จาก 3,000 เหลือ 1,500 แล้วอะ สู้สับขาหลอกมันไปเรื่อยๆจะเปลี่ยนเบ็ด50 100 50 100อยู่อย่างเงี้ยแหละ อ่ะมาละ น้องทอง อ๋อเหลือ 1,300 แล้วเนี่ย scatter มันไม่มามันไม่เข้าเลยนะทุกคน งงมากนะพี่นะ หลอกดูกลองทู พูดถูกปะ อ่ะ อ่ะ10มาโอ้วายมาได้อยู่ อีกเอ้ยไม่ไปเลย ยังไงเนี่ยคุณพี่ยังไงเนี่ยฮะอ๋อย โอ้ กดจนจะมือหงิกแล้วค่ะ อ่ะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย มาเถอะ มาเถอะ8อ่ะ1,000หมดหนูเลิกค่ะหนูสาบด้วยอ่ะอุ้ยอุ้ย อุ้ย26เว้ย อุ้ยอีดอกอีดอกอีดอกสะอึกอ่ะ ไหลไหมมา มาอีก มาเริ่มละมาอีก มาอีกค่ะเจมาเลยค่ะอ่ะอะไรอีกคิวมาเลยค่ะ ไม่มาค่ะ อ่ะ ยังไง 2,600แล้วคุณพี่อุ้ยน้องแดงช่วยชีวิตน้องแดง เฮ้ย มา 3,000 ว่ะ ทุน 1,000 มา 3,000 คุณพี่อ่ะพอก่อนเลยพอเลยนะ สำหรับวันนี้นะคะก็อยู่กันที่เดิม mega-game.cc เล่นเกมตามกลุ่ม Lucky All Time นะคะเดี๋ยวช่องทางการเข้าถึงยังไงทิ้งไว้ให้ด้านล่างคลิปสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปแบบ จุ๊บจิ๊บจิ๊บแจกกับกำไรของวันนี้ก่อนนะคะพี่ไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ เมียวเมียวเมียว